ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เจ็ดวันสุดท้ายก่อนสิ้นปีสองห้าหกเจ็ดชาววันอาทิตย์ดวงของคุณจะเป็นเช่นไร เจ็ดวันสุดท้ายก่อนสิ้นปีสองห้าหกเจ็ดค่ะ ใบแรกของคุณนะคะ ว้าวได้ไพ่ของการเฉลิมฉลองค่ะไพ่สามถ้วยนะจะมีเกณฑ์พบพบปะเพื่อนฝูงนะหรือมีสิ่งที่น่ายินดีเข้ามาสู่เจ้าชะตาและครอบครัวและเพื่อนฝูงนะมีเกณฑ์การสังสรรค์นะคะอ่าอย่าดื่มเยอะนะจ๊ะ ใบที่สองค่ะว้าวราชินีเหรียญ ฉลองเรื่องอะไรฉลองเรื่องการเงินนั่นเองนะบางคนได้รับเงินตกเบิกเงินโบนัสนะเงินก้อนอะไรก็ตามนะมีเกณฑ์การฉลองค่ะมีความสุขสดชื่นเพราะว่าเงินมาแล้วนะจ๊ะเงินจ้ะเงินที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรก็ตามบางคนอาจจะได้โชคลาภ โชคลาภจากออนไลน์บางคนงานออนไลน์ปังนะคะเงินเข้าช่วงนี้นะนะคะอ่ายินดีกับเช้าอาทิตย์สามใบแล้วยังไม่พลาดเลยนะดีมากๆมาดูใบที่สี่ค่ะ ว้าวทุกคน The Sun ค่ะ The Sun ฟ้าเปิดเกิดเศรษฐีใหม่ ชาววันอาทิตย์ได้ไพ่ The Sun ซึ่งเป็นไพ่ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เช่นเดียวกันนะใครที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่ราบรื่นไม่สมหวังไม่โฟ นะไม่สำเร็จนะฟ้าเปิดแล้วนะจะเกิดเศรษฐีใหม่ก่อนปีใหม่นะคะเจ็ดวันนี้เราทำนายก็เจ็ดวันก่อนสิ้นปีนะจ๊ะทุกทุกคน ใบสุดท้าย ว้าวสี่เหรียญนะคะในเรื่องของการเงินคิดเรื่องเงินในเมื่อเงินเข้าแล้วคิดบริหารจัดการเรื่องของการเงินนะคิดบริหารจัดการเรื่องการเงินนะคะจัดสรรปันส่วนนะคะมีหนี้ใช้หนี้นะมีสิ่งที่ต้องดูแลจับจ่ายอย่าสังสรรค์มากนะคะ เอาแต่พอประมาณนะคะเวลาคุณมีเงินน่ะอืมเพื่อนบอกว่าเลี้ยงหน่อยนู่นนั่นนี่นะคะอ่าไปเลี้ยงเพื่อนหมดนะสิ่งที่จำเป็นต้องจ่ายก่อนนะลูกหลานบริวารคนในบ้านมี พออยู่พอกินหรือยังหนี้ใช้หรือยังนะฉลอง นะอ่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะภาษีสังคมอาจจะต้องนิดหน่อยนะเพื่อไม่ให้เพื่อนเสียน้ำใจถ้าเพื่อนแบบเลี้ยงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แชร์กันนะอเมริกันแชร์แต่อย่างไรก็ตามในเจ็ดวันนี้นะดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะเงินเข้าค่ะงานปังค่ะ เงินเข้างานปังนะคะทำอะไรก็สว่างสดใสไพ่ดีทั้งห้าใบ ชาววันอาทิตย์นะอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายเป็นเศรษฐีใหม่ก่อนปีใหม่ค่ะนะขอให้โชคดีค่ะ ชาววันอาทิตย์ถ้าจะเสี่ยงโชคนะคะเลขหน้าไพ่นะคะสามศูนย์สาม หนึ่งเก้าสี่ สามศูนย์สามหนึ่งเก้าสี่และสามสี่นะคะ